สอง หนึ่ง ฟื้นศาสตร์ฟื้นศิลป์แผ่นดินไทย
Nakornsawan เริ่มหนักใจ กรรมการเริ่มปวดหัว ชุดที่สองแล้วนะครับ
สองจ้ะ เช่นกันนะคะถ้าท่านใด เห็นว่าสวยงามและต้องการจะใช้กับงานของท่านนะคะก็สามารถประสานแล้วก็ติดต่อได้จริงๆแล้วผู้แต่ละทีมไม่ได้มาขายของนะจ๊ะมาเพื่อที่จะสักการะ ต่อหลวงพ่อเฮงค่ะ ต่อหลวงพ่อเฮงแล้วก็รัชกาลที่ห้า มาทุกปีค่ะ
ครับนี่เป็นภูมิปัญญานะครับทางอีสาน จุดบั้งไฟ เพื่อสื่อสารไปให้กับเทวดา เรามีเทวดา
ถูกใจก็ปรบมือได้นะคะอาจารย์
ถูกใจก็ตบไม้ตบมือได้นะครับ
ปรบมือไม่ได้เพราะว่า โทรศัพท์ ค่ะ
มีเสียงประกอบด้วย
ค่ะตัวนอนบินขึ้นฟ้า
โอ้โหคณะนี้มาหลากหลายเลยนะครับหลากหลายสี ตามากเลยครับ
ตัวหนอนยักษ์ไงครับพ่อพญานาคค่ะพญานาค มันน่ารัก สวยงามทุกๆชุดเลยนะจ๊ะ
ครับ
มีอีก แค่แปดชุดเอง
ใครที่ไม่ได้ดูเดี๋ยวเรามีเพจ
มีค่ะ
ถ่ายเพจไปให้ดูกัน
แล้วก็มี มีนักถ่ายรูปมีนักถ่ายรูปมือดีนะคะขึ้นไปที่มณฑปอะค่ะ ยอดเขา ถ่ายรูปในมุมสูง
ครับ
ตอนนี้ยุงกัด
โอ้โห
พญานาคก็ได้ค่ะแต่มันน่ารักเหมือนตัวหนอน
ครับเหมือนตัวหนอนเลย มีตัวใด